สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยบางทีซื้อรถใหม่นะครับ หรือว่ารถเก่าก็ได้ครับ แต่ว่าอาจจะเกิดปัญหาคือมีกลิ่นนะครับ กลิ่นพลาสติกกลิ่นซิลิโคนหรือกลิ่นใหม่ของรถนะครับ รถใหม่นะครับ แล้วก็ กลิ่นข้างในเนี่ยจะมีสารเคมีที่เป็นพิษกับร่างกาย มากกว่าเกือบถึงร้อยชนิดเลยนะฮะ นะครับ เพราะว่ามันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยมีวิธีการที่ ได้รู้ได้เรียนรู้มาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับทุกคนนะเผื่อที่ว่าเราจะได้กำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี้ยออกไปนะครับ โดยจะมีหลายวิธีนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับ วิธีแรกเลยนะครับ รถรถส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแถมยางปูพื้นถูกไหมฮะยางปูพื้น อันนั้นแหละครับสำคัญเลยฮะ มันเป็นลักษณะยางเหมือนเหมือนประมาณรีไซเคิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยางปูพื้นพวกนั้นนะฮะเอาออกมาให้หมดนะครับอย่าเพิ่งใส่ เอาออกไปตากแดดหรือว่าทิ้งไว้ที่บ้าน ทิ้งไว้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องเอามาใช้นะฮะแรกๆนะครับ คือว่ายางพวกนั้นจะทำให้มีกลิ่นนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีแรกเลยที่ผมพอจะรู้ก็คือเอายางพวกนั้นออกมาให้หมดก่อนนะครับ เราขับรถไปอาจจะใช้ ตัวดักฝุ่นหรืออะไรก็ได้แทนไปก่อนนะฮะพรมกันฝุ่นที่เป็นรูๆนะครับ นะฮะแต่ว่ายางปูพื้นพวกนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้หรือว่าเอามาทิ้งไว้ให้กลิ่นมันหมดแล้วค่อยเอาไปใส่แทนนะครับ วิธีที่สองก็คือ อาจจะจอดรถตากแดดนะครับ สักสองชั่วโมงนะครับ ก็คือ จอดรถตากแดดแล้วก็แง้ม กระจกนะฮะแง้มกระจกออกมานิดนึงนะครับ ก็อาศัยที่ปลอดภัยนิดนึงนะครับ แล้วก็ จอดรถตากแดด การจอดรถตากแดดจะทำให้แดดเนี่ยความร้อนของแดดเนี่ยเข้าไปเหมือนประมาณว่ากลิ่นในรถก็จะระเหยออกนะฮะออกทางประตู กระจกที่เราแง้มไว้ ถ้าเป็นไปได้ถ้าอยู่ในบ้านนะก็ก็เปิดกระจกไว้เลยนะฮะแล้วก็จอดรถตากแดดสักสองชั่วโมง วิธีที่สามนะครับก็ใช้ ฟองน้ำ สบู่อ่อนก็ได้นะครับ เอาน้ำผสมแล้วก็ใช้ ฟองน้ำชุบแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตามเบาะคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ย หลีกเลี่ยงการใช้ น้ำสบู่หรืออะไรที่มันมีมีสารฟอกขาวนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดรอยด่างนะครับ ก็ใช้เป็นสบู่อ่อนๆนะครับ หรือว่าพวกซันไลต์พวกอะไรงี้ก็ได้ฮะอ่อนๆนะครับ พอเช็ดเสร็จก็ใช้น้ำสะอาดเช็ดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะสามารถช่วยทำให้กลิ่นนั้นเบาบางลงได้นะครับ วิธีที่สี่นะครับ วิธีที่สี่นี่ก็ไม่ไม่ซับซ้อนนะฮะไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากก็คือ เอาถ่าน ถ่านที่เราใช้นะครับ สังเกตดูนะฮะแม่บ้านหรือว่าคนโบราณเนี่ยเขาเอาถ่านใส่ไว้ในตู้เย็นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เอาถ่านนะครับ เอาถ่านเนี่ยชุบน้ำนะครับ ให้มันชื้นนะฮะ แล้วก็เอามาใส่ กระป๋องหรือกล่องอะไรเจาะรูก็ได้นะครับนะฮะ อ่าแล้วก็เอาไปไว้ใต้เบาะรถหรืออะไรก็ได้นะครับ ทิ้งไว้ ทิ้งไว้แต่ว่าพยายามเอามาเปลี่ยนนะครับ หรือว่าทิ้งไว้หนึ่งคืนหรือหรือหรือหลายคืนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ่านพวกนี้จะดูดกลิ่นกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี้ยได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับ นอกจากถ่านเราก็จะมีน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูก็เราก็เอาใส่กระป๋องหรือใส่อะไรก็ได้ ใส่แก้วหรืออะไรก็ได้ไปทิ้งไว้ไปวางไว้ตรงเบาะหรือว่า เบาะนั่งหรือใต้เบาะอะไรเงี้ยสักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเบกกิ้งโซดานะครับสามอย่างเนี้ยนะฮะก็ ก็สามารถช่วยดูดกลิ่นเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่น้ำน้ำส้มสายชูวางไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอาออกเอามาเก็บไว้นะครับงั้นเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะนะครับ อีกวิธีนะครับ เอ่อเวลาเราเราเราเอารถใหม่มาใช้เนี่ยให้ดึงพลาสติกออกให้หมดพลาสติกที่หุ้มนะฮะหุ้มตรง กระจกหรืออะไรต่างๆดึงออกให้หมดเลยนะครับพลาสติกพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเก็บ กลิ่นนะฮะเก็บกลิ่นเก็บอะไรต่างๆได้ดีเลยนะฮะยิ่งเจอแดดมันจะทวีความรุนแรงของกลิ่นมากขึ้นนะครับ ดึงออกให้หมดนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องดึงอยู่แล้วนะฮะดึงพลาสติกออกให้หมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เอ่อคือเราเราใช้วิธีต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ย มันก็ทำให้กลิ่นเบาบางไปได้แล้วนะครับมันก็จะมีวิธีเสริมอีกวิธีหนึ่งคือเอากลิ่นที่เราชอบเข้าไปไว้แทน นะครับ อาจจะหลีกเลี่ยงพวกน้ำยาปรับอากาศนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้เกิดการ เอ่อเมือกนะครับหรือว่าการสะสมของฝุ่นละอองข้างใน อย่างอย่างอย่างระบบแอร์นะครับก็แต่ถ้าถ้าชอบก็ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่า เอ่อมันอาจจะส่งผลถึงถึงเรื่องราวของแอร์ในโอกาสต่อไปนะครับอาจจะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือกเป็นบุหงานะครับเป็นกลิ่นการบูรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ชอบแทนนะครับผมมีนี่ครับ ใบเตยฮะ มีใบเตยนะครับ อันนี้คือหลังจากที่กลิ่นของรถหายไปเราก็จะเอากลิ่นมันมาใส่แทนคือกลิ่นที่เราชอบนะ มีมะกรูดนะครับ มะกรูดนี่ก็ ชื่นใจได้กลิ่นมะกรูดนี่คิดถึงแม่เลยคิดถึงแบบ คนแก่นะครับ หอมนะฮะมะกรูดนี่เราอาจจะ หั่นเอาแต่ตรงเขาเรียกผิว ผิวหนังมันเนี่ยผิวเนี่ยครับแล้วก็เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงที่เป็นตาข่ายก็ได้นะครับก็เอาแขวนไว้ในรถก็ได้นะครับ นะฮะแต่ผม ผมซื้อไอ้นี้มานะครับ ไม่ได้ซื้อฮะขอเข้ามา อันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอา ใบเตยนะครับ หั่นฝอยนะครับแล้วก็ใส่ในกล่องนี้แล้วก็เอาไว้ในรถกลิ่นใบเตยนี่จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับก็วันนี้ไปตลาดซื้อมาสามกรัม นะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะเอามาหั่นแล้วก็เอาไปวางไว้ในรถ นี่ครับก็ตัด ตัดตรงก้านนี้ออกก็ได้นะครับ นะฮะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าถ้าสมมติชิ้นเล็กเกินเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ เวลามันแห้งนะครับ มันจะทำให้แบบหลุดหลุดร่วงลงไปในในรถเราได้นะครับ นี่ครับ ตอนที่ผมตัดนี่ก็จะได้กลิ่นหอมนะครับ ใบเตยนี่ก็สารพัดประโยชน์เลยนะครับ น้ำใบเตยก็อย่างที่เรารู้นะฮะ เอาไปใส่เป็นส่วนผสมของพวกขนมต่างๆได้นะครับ หอมเลยนะฮะนะครับ ผมซื้อมาเยอะไปนิดนึง จริงๆสองกรัมก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แบบอัดเข้าไปเยอะๆนะฮะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเอาใบเตยทั้งก้านเลยนะครับ ไม่ต้องตัดอะไรนะฮะ ก็เอาใส่เข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่นี้เราเน้นให้มัน ดูมีความสวยงามนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้คือตะไคร้ นะครับ เอาตะไคร้มา เพราะว่ากลิ่นตะไคร้นี่มันมันมันก็สดชื่นนะครับ ตะไคร้นี่จะเป็นส่วนผสมอีกหนึ่งของเอ่อพวกอะไรอะฮะ ที่ว่าเขาเอาไปเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ มันจะส่งกลิ่นหอม ก็ดับกลิ่นได้เหมือนกัน ตะไคร้ก็น่าจะมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ครับ อย่างมะกรูดเนี่ย เราก็ หั่นเอาเฉพาะผิวมันตรงนี้นะฮะ ได้นะครับ จะเป็นเหมือนเครื่องต้มยำไหมฮะในรถผม <laughs> จริงๆมะกรูดนี่อาจจะแยกไปนะฮะ เพราะเดี๋ยวกลิ่นอาจจะเหมือนตีกันไหมนะครับนะฮะ ก็ บังเอิญนะผมผมเก็บมาจาก บ้านสองลูกนะฮะ ก็ มันก็หอมดีนะนะฮะ อุ้ย ผม ผมตัดมันเข้าเนื้อมันนะฮะ มีน้ำ ตัดตัดเอาแต่ผิวๆมันแล้วกันเนาะ พอแล้วครับ รู้สึกว่ามันมันจะเจอน้ำ คือพวกใบเตย เอ่อ หรือว่ามะกรูดนะครับ เราควรจะเปลี่ยนมันออกมาจากรถนะฮะ เวลามัน มันหมดกลิ่นนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ย มันอาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอดูแล้วเออ พอสมควรแก่เวลาก็ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ ได้แล้วครับ แล้วก็ปิดนะฮะ เรียบร้อยครับ หอมชื่นใจนะฮะ แล้วก็จะเอากล่องเนี้ยไปเก็บไว้ในรถนะครับ เอ่อ ใบเตยเวลาเจอแดดเจอความร้อนเนี่ยมันเหมือนจะมีกลิ่นที่มันระเหยออกมาเหมือนกันนะฮะ อย่างนี้ก็เอาไปตั้งไว้ทั้งก้านเลยนะครับ เอาไปทิ้งไว้ทั้งก้านเลยก็ได้นะครับ พอมันเริ่มแห้งแล้วก็เอามาทิ้งนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็เอ่อเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ คลิปสั้นๆ แล้วก็เอ่อเอามาแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ เผื่อว่าทุกคนอาจจะ มีกลิ่นในรถแล้วไม่รู้จะหาวิธีไหนที่จะ เอ่อ กำจัดกลิ่นเหล่านี้ออกไปนะฮะ บางคนก็อาจจะเอาใบเตยหรือเอาน้ำหอมปรับอากาศมาใส่เลยนะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็ใช้วิธีแรกๆก่อนที่ผม เอ่อแนะนำไปนะฮะ จะทำให้กลิ่นเหล่านั้นเนี่ยเจือจางจางหายไป แต่อันเนี้ย มันจะเป็นกลิ่นพวกเนี้ย มันจะเป็นกลิ่นหลังจากที่กลิ่นเหม็นพวกนั้นหายไปแล้ว เราก็สามารถเอากลิ่นพวกนี้ใส่เข้าไปเพื่อความสดสดชื่นเวลาเราขับรถ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่เอ่อเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกด เอ่อคนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ ฝากคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะฮะ ยังไงก็ ฝากติดตามชม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ